สวัสดีครับ ผม N Hazs นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม เอ่อ The You Testament นะครับ วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า เอ่อทำชั่วกันนะครับนะ เราจะมาทำชั่วกัน อ่าแล้ว skill ทั้งหมดนี้ผมก็ไม่ได้ไปไปปลดล็อกมานะครับ ผมเอ่อ ยังไง ผมเลือกตัวละครแล้วก็เล่นเอาฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไปปลดล็อกเอาเลยซะ อ่าฮะ ถ้าเราเล่นแบบปลดล็อกแล้วทำ quest เนี่ย มันจะมี มันจะไม่ มันจะไม่มีพลังไฟนะครับนะ ผมเลย เลือกแบบว่า ไม่ต้องปลดล็อกเอาแล้วกันนะ ที่ ตอนนี้ผมกำลังทำให้มันตาบอดอยู่ อ่า สายฟ้า เฮ้ยมันเยี่ยวใส่ เยี่ยวใส่ เยี่ยวใส่กูเหรอไอ้สัตว์ เยี่ยวใส่เหรอฉีดไปฉีดไป โดนเตียงโดนเตียง คือถ้าเราทุบเราเรียกว่าทุบคนแล้วกัน ยิ่งเราทุบคนมากเท่าไหร่เนี่ย เรายิ่งมีหลอดแดงๆเนี่ย ไอ้หลอดแดงๆนี่คือหลอดที่แบบว่า มันจะเป็นพลังแบบ พลังด้านลบของเราอ่ะเนี่ย มีทั้งสาย มีทั้งสายฟ้า มีทั้งไฟ มีทั้งลม มีทั้งโอ้เปลี่ยนคนเป็นซอมบี้ยังมีเลย คือเราเป็นพระเจ้าไปแล้วตอนเนี้ย นะ เราเป็นเรายิ่งกว่าพระเจ้าตอนเนี้ย เรา มีพลังแบบ เหนือใครก็ได้อะนะ แล้วกูจะไปหยิบศพมันทำไม เออ วางไป เอาเตียงออกก่อน เอาเตียงออกก่อน เตียงแม่งขวางทาง ผมจะ ผมจะยิงพลังใส่นี่ ตายเนี่ย ตายวะ เอ้า ตาย ตายแล้วเหรอ เอาตายเลยจัง เฮ้ย ตายแล้วเหรอเนี่ย ไหนลองดิ มันตายจริงเปล่าวะ อ้าว เปลี่ยนไม่เป็นซอมบี้งั้นนั่นแปลว่าตายแล้วแหละนะ ตัวมันตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบพลังไฟกันครับ ไฟเป็นการเป็นการเผานะ เออ เป็นการเผา มันก็มีเท่านี้แหละ ไฟมีเท่านี้แหละครับ เผา ส่วนพลังน้ำแข็งก็เป่านะฮะ เนี่ยดู เป่าเชี่ยอะไร น้ำแข็งเออ พลังน้ำแข็งก็ต้องแข็งสิวะ โอ้ บ้าไปแล้ว ส่วนลมนะ ลมก็เป็นการเป่า เป่า เอา อ่า เป็นการเป่า เป็นการเป่า ดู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  อ่า เป็นเป่าไปแล้วนะ เป่าเตียงไปเลยนะ เอาเป่าไม่ไปวะ เออ ช่างมันเถอะนะ ไป เราเอาพลังนี้มา นี่คือพลังเออเขาเรียกว่าไงนะ อ่านจันทรานะครับนะ อ่านจันทรา ซึ่ง ผมก่อนผมจะไปเนี่ย หยิบดาบมา เดี๋ยวผมนอนเอา stamina ตัวเองก่อนแล้วกัน ไม่ไม่ มา เลือดเราเต็มแล้ว เดี๋ยวก่อนเราไปเราต้องทำอย่างนี้ก่อนนะฮะ ทำอย่างนี้ ทำสิ่งที่เรียกว่า ฟันคนก่อน เพราะว่าผมจะเอาสิ่งที่เรียกว่า โอเค ผมได้มาแล้ว ไอ้หลอดแดงๆนี่คือพลังด้านลบนะครับ เป็นพลังแบบว่า ทำให้เรามีพลังแบบนี้นะ มีทั้งสายฟ้า มีไฟ มี เอาเยอะเลยฮะ คือพลังอะไรผมเรียกว่าอ่านจันทราแล้วกัน นี่ไง อ่านจันทราไป แทงดิ อ่านจันทราเสร็จแล้วก็แทง นี่ อ่ะเอาพลังนี้มา อ่าตาบอด ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกูไม่รู้เดี๋ยวกูเรียกว่าอ่านจันทรานี่ฟันไป ฟันไปว้ายมาฟันไป เอ๊ะไม่ฟันไม่ฟันไม่ฟันฟันทำไมอ่ะไม่เป็นไร Hazs กูไม่อยากยุ่งกับมึงไปมากกว่านี้แล้วมึงชนะ โอ๊ยหมา ไอหมาเหี้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมาหมาหมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหมาหมาหมามาเดี๋ยวผมเอาพลังก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือพลังสายฟ้าสำหรับผู้มีอำนาจ ไอ้ยิงไม่โดนเหรอวะ อ่าผู้มีอำนาจนะต้อง เจ็บดิมึงแขนขาดแขนขาดใช่ไหม เผาไปเลย <laughs> ตาย ตายมีตายเฮียกูว่ามีตาย ไปแล้วก็ทำประโยชน์นะครับก็คือการ เผาศพบำเพ็ญประโยชน์นะฮะ ไป ประเพณีไทยใช่ไหมครับก็ต้องเผาสิฮะจะจะเหลือไว้ทำไมล่ะ ถ้าบ้านก็ฝังกูก็เผาอ่ะแค่นั้นตัดปัญหา นี่ไงเอาเผาไปเฮ้ยหมาหมาหมา กูอยากเผาหมาว่ะ ผมอยากเผาหมา เผาหมาหน่อยดิ เผาหมาได้ปะ หมา หมาไปไปหมาเออหมาโดนไปแล้วว้ายนะ สะใจเว้ยเฮ้ยหมา คือหมาในเกมนี้มันกวนตีนนะบอกแค่นั้นแหละจู่ๆมันก็วิ่งมาตีกูอะ โอ้ยแหลกแหลกแหลกผมไปจากที่นี่ดีกว่ามามา
แถวนี้มันเหล็กมาก
มามา มาให้กูขี่มาไม่ให้กูขี่ใช่ไหม กูรู้นะมึงจะมาทำอะไรอ่ะมึงจะวิ่งมากอดคอกูแล้วจับกูทุ่มใช่ไหม <laughs> ไม่คิดว่ากูไม่รู้นะไอ้ทอทอทอ เอาโล่โล่โล่ป้องกันโล่แล้วไงอ่ะโดนระเบิดไปดิ ตายวะเนี่ยน่าจะตายแล้วไม่ต้องไปซ้ำต่อมัน ไม่ต้องไปซ้ำมันต่อหรอกมันตายแล้วมั้ง เสียเวลา น่าจะตายหมดแล้วแหละ โอ้ยพระเจ้าทอสายฟ้า กูเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นทอทอยิงพลังใส่ที่ทอ เทพเจ้าสายฟ้าไม่ใช่เหรอยิงยิงหน่อยยิงหน่อย โอ้พระเจ้าสายฟ้ากูไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ พลังสายฟ้าพลังสายฟ้า เอา lightning มาก่อน lightning ยิงไปพลังสายฟ้า มีเจ็บมาบอกเลย เทพเจ้าทออ้าวพระเจ้าทอตายแล้วอะ พระเจ้าทอตายห่าแล้วอะดูดิ โอ้ตาย <laughs> เอ้ยไปที่อื่น เอาไฟมา เผาแม่งเลย มันตายยากใช่ไหม กูเผาแม่งเลยนี่ มึงตายไหมเฮ้ย เฮ้ยตายตัวมึงอะตายปะ น่าจะแบบบ้า motherfucker บ้า น่าจะตายนะดูจากสภาพแล้ว อ้าวเฮียนี่ยืนขวางเฮียนี่ยืนขวางอยากออกกล้องเหรอฮะมึงอยากออกกล้องเหรอ มึงยืนขวางเนี่ย โหทำไมมันเยอะจังวะ ทำไมคนสัตว์อะไรมันเยอะจังวะจู่แม่งก็มาอย่างเยอะ เออลมลมเอาพลังลมมา เอาลมมันเป่ามันออกไป เป่าได้ปะเป่าไม่ได้เป่าหมีเป่าหมี เอาเป่าไม่ได้เป่าคนก็ได้ เป่าคนเป่าคน เป่าคนเออเป่าคน เป่าเสือเป่าเสือ เฮียเป่าเสือไปไปวะ มันเยอะไปอ่ะแม่งแถวนี้คนมันเยอะพอคนมันเยอะอะไรมันเยอะมันเกิดเยอะมันก็ทำให้เครื่องผมแหลกไง เดี๋ยวผมฆ่าเสือเฮียนี่ทิ้งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันทำให้เครื่องผมแหลก โอเคโมเดลมันเยอะอะไรมันเยอะไงเครื่องผมมันเลยแหลก หมีไปด้วยเฮียหมีมาจากไหนเนี่ย ยิงไป เฮ้ยรถรถ เอ่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะผมเอาพลังนี้มาแล้วมันทำให้ผมยกของให้หนักขึ้น นี่ไง แล้วก็ <laughs> ลุกขึ้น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 ลุกดิ เฮ้ยมึงโอ้โหแม่ง stamina กูยังเต็มแต่ทำไม เลือดกูหายเลยยังวะเออเนี่ยเป็นซอมบี้ซะมึงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยซอมบี้ ไปซอมบี้ซอมบี้เดี๋ยวเปลี่ยนซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ เอาเสือเสือกับเสือกับหมากัดกันเนาะ ซอมบี้แล้วเนี่ยนี่ก็ซอมบี้หนึ่งตัว เดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้เราเจอซอมบี้ใช่ไหมเราต้องฆ่าทิ้ง อ่าเราเจอซอมบี้เราต้องฆ่าทิ้งนะฮะถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะไป เดี๋ยวมันจะแพร่เชื้อนะฮะ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันจะแพร่เชื้อนะครับนะเราต้องฆ่าซอมบี้ทิ้งก่อนนะ ไอ้ที่ที่ตายยากจังวะเผาแม่งเลยดีวะเนี่ย มาแหกไง เฮ้ยอ๋อตายแล้วโอเคเผาเอ้ยเผาเผามีประโยชน์เว้ย เผาจะได้ผลเสมอนะเผา ไอ้นี่ตายแล้วเหรอ อ๋อมันตายแล้วมันตายแล้วโอเคไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้ว เอาโอ้นี่เป็นการต่อสู้ของสัตว์สองสายพันธุ์นะเอา เอาหมาชนะเฉยยัง เผาหมาไป เผาหมานี่หมาหมาหมาตาย โยนกระดูกทิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกินก่อนกินก่อนเผาเสร็จกินก่อน โอเคเผาเสร็จแล้วเอ้ยมันจะไล่กูมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว ใจเย็นใจเย็นเจ้าหมา ไม่ใช่เจ้าหมาดิเสือนี่โดนกูเผาไปซะ เอื้อ ระเบิดใส่เฉย ลุกขึ้นมา แล้วทำไมหน้าตากูเป็นอย่างนี้เนี่ย เป็นซอมบี้ซะมึงอะ มึงด้วยซอมบี้ อ่ะเราเจอซอมบี้เราต้องฆ่าทิ้งใช่ไหมครับเราอย่าลืมนะฮะเจอซอมบี้ต้องฆ่าทิ้ง นะฆ่าฆ่าฆ่า เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ลุกซอมบี้ลุกฆ่าแม่ง ยิงไฟยิงไฟเออสายฟ้าสายฟ้าตายซะมึงอะ เอาขาขาซอมบี้นะเจอซอมบี้ต้องฆ่าทิ้งอะจะปล่อยมันไม่ได้ เจอซอมบี้ต้องฆ่าทิ้ง เอ้ายิงไม่โดนวะโดนแขวนเลยแม่งหลังจากที่โดนประจานไป โดนแขวนว่าไปฆ่าเขาอย่างงู้นไปฆ่าเขาอย่างนี้ทำอย่างงู้นอย่างนี้มากนะ อ่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมต้อง ผมว่าตัวละครมันน่าจะตายละอ้าวไม่ตายตัวละครผมไม่ตายตัวละครผมรอด ตัวละครผมไม่ตายว่ะ นึกว่าตายไปแล้วแม่งไอ้รอดเฉยเลย โอเคเดี๋ยวนั่งสมาธิ อ่าฟื้นฟูเลือด เอช พี โอเคเดี๋ยวนอนเอาเลือดก่อนซอมบี้เผาทิ้งเผาทิ้ง เผาทิ้ง burn motherfucker burn เนี่ยเนี่ย burn motherfucker burn burn โอ้ยพลังไฟหมดพลังไฟหมด หนีไปก่อนหนีไปก่อน ไอ้นี่ไง พลังนี้เป็นพลังที่แบบว่า ทำให้ขี้แตกนะครับนะทำให้คนทั้งเมืองขี้แตก นี่ไง นี่ไงขี้แตกดิมึง นี่ไงขี้แตกเออไม่ได้ขี้แตกนั่นเยี่ยวแตก นี่โอ้โหอ้วกอ้วกใส่กูเลย นี่ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กูเล่นเหี้ยอะไรของกู ไอ้ซอมบี้ขี้แตกได้ กูเล่นเหี้ยอะไรของกูเนี่ยนี่ไงโอ้โหอ้วกใส่ เชี่ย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 มึงอ้วกใส่จะไปเออจะไปไปเทนิ่งไปเทนิ่งเออ เออตายเออ โอ้โหหลังจากที่ผมทำไปเมื่อกี้นี่ก็ เลือดแม่งเหลือแค่กิ่มเดียวอ่ะเดี๋ยวผมนอนเอาเลือดแป๊บนึง ปวดขี้ปวดขี้เออฟูดฟูด เอาไปไหนแล้ววะ เอาอยู่นี่ อ่านจันทรา อ่านอ่านจันทราเสร็จแล้วไงต่อ เอือปวดขี้ เอือไหม้ทั้งตัว แล้วแล้วเราก็จะทำอย่างนี้นะฮะนะทำอย่างนี้ <laughs> ไอ้เฮียแม่งเป็นอย่างนี้ ตายแล้วยังขี้แตกนะฮะ โอ๊ยเอามันตีกูเฮียแล้ว อย่ายอมอย่ายอมเอ้ยอย่ายอมอย่ายอมเอ้ย อย่ามาทูดอย่ามาทูด อย่ามาทูดมันหักขากูแล้วนี่ไงถีบล้มเลย ยมทูตมันมันโดนไฟเผาได้ป่าวะเดี๋ยวผมลอง ข้ามเนี่ยผมเจอไอ้นี่บ่อยมากเลยตอนเล่น อ๋อฆ่าได้ฆ่าได้มันก็บอกว่าไม่เป็นไร มันบอกว่าไม่เป็นไรนายชนะ ซึ่งกูไม่สนชนะจะแพ้กูไม่สนกูแค่จะ กูแค่อยากจะทำอย่างนี้เอง สรุปว่าคือยมทูตมันก็ฆ่าได้นะครับนะ มันไม่ใช่ว่าจะฆ่าไม่ตาย รู้สึกว่าทุกคนอยากจะคงอยากจะฆ่ามันเลยนะ เวลาเห็นหน้ามันแต่ละทีเนี่ย นี่อย่าเผาไป เผาไปว้ายแม่งเลย burn มัน fucker burn นะ เอาตายแล้วเหรอเอายมทูตอะไรเนี่ยแม่งตายเร็วจัง โอเค เดี๋ยวผมจะลองมาใช้พลัง Speed Force ดูหน่อย ดูดูนี่แค่วิ่งปกตินะ ยังเร็วอ่ะ นี่อันนี้คือเดินปกติ อ่านี่นี่คือเดินปกตินะ เดินปกติไม่ยังเร็ว แต่ถ้าวิ่งปกแต่ถ้าวิ่งอ่ะโคตรเร็วเลย จะไม่เห็นผลใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดู ไอ้เหี้ยไม่อย่างเร็วเลยดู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 เงี้ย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 เหี้ยไม่อย่างเร็วเลย โคตรเร็วอ่ะไอ้ยมทูตยังไม่ตายเหรอฮะยังไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้ยเป็นศพให้กูเผาเล่นอีกแล้วมึงเน้นไม่ตายวะอะไรวะตาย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 ไปมึงอะมาเดี๋ยวกูเผาให้มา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 ไอ้เหี้ยแม่งยังอยู่เลยเนี่ยโอเคผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะส่วนคลิปหน้าเป็นไงต่อไปนั้น ก็ขอฝากตามด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเกียนอีกรอบนะกับเกมไอ้นะ The You Testament นะครับนะเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเกียนกันอีกรอบนะ โอเค ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ บ๊ายบาย